ในเช้าวันนี้ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับเนาะ BTC ของเรานะครับ โอ้ ตอนแรกหลุดไปแล้วนะ หลุดในกรอบ sideway นี่ไปละ แต่สุดท้ายนะครับมีแท่งของการปฏิเสธราคานะครับเนาะแล้วก็เกิดในกลุ่มของ เป็นกลุ่มก้อนของการกลับตัวนะครับเนาะเป็นแท่งการกลับตัวเนาะ เกิด Morning Star นะครับนะแล้วก็ตอนอยู่บน trend line ของกรอบสามเหลี่ยมนะครับ triangle นะครับเนาะ ก็เกิดตรง จุดนี้พอดีนี่กลุ่มก้อนมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปทะลุขึ้นไปนะครับเนาะ ผมก็ได้บอกในกลุ่มของเรานะครับนะมันเกิดนี่การกลับตัวอย่างนี้นะครับเนาะเป็น Morning Star นะครับเนาะแล้วก็ มีโอกาสเบรกทะลุขึ้นไปนะครับนะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ตรงนี้ก่อนประมาณ 17,000ถึง 17,400นะครับ 17,500นี่ประมาณนี้ครับนะมีโอกาสจะปั๊มขึ้นไปถึงตรงนี้นะเนาะก็ ถ้าถึงตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เราพิจารณาว่าจะ ออกก่อน TP ออกก่อนหรือว่าจะเป็น run trend ตามก็ได้ครับ SL ตามดีกว่านะครับเนาะเผื่อมันทะลุสามารถทะลุไปได้ทำไมถึงตรงนี้เพราะตรงนี้ 1 ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น trend line ที่กดลงมาเนาะ นี่จากข้างบนนะ ตรงนี้จะเป็นแบบถ้าตรงนี้เบรกได้ก็จะเป็นแนวกดขึ้นมาเนาะถ้าเบรกได้ตรงนี้จะมาโอกาสมาทะลุตรงนี้จะเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเนาะก็อยู่ที่ 17,500นะครับนะถ้าตรงนี้ยังไม่ผ่าน ก็อาจจะเป็นการลงมาอีกทีหนึ่งนะครับเนาะแต่ถ้าทะลุผ่านก็จะกลับมาทดสอบที่เดิมนะประมาณ 18,000ถึง 18,400นะก็แผนประมาณนี้ตอนนี้โอกาสแนวโน้ม การกลับตัวแล้วก็บน trend line แล้วก็มีโอกาสเบรกทะลุนะครับแผนแล้วก็ยืนบนเส้น EMA 25 ได้นี่กลับมายืนได้นะครับเนาะก็ ทั่วโลกก็เห็นพ้องต้องกันนะครับเนาะก็มีโอกาสที่จะทะลุไปได้นะครับเนาะในมุมมองส่วนตัวนะครับ ก็ใครที่เข้าแล้วก็ SL ไว้สักประมาณ 16,000ถ้าหลุดจากนี้ก็ได้ 16,600 ก็ได้ 16,500 ก็ได้ประมาณนี้ครับถ้าหลุดในโซนเทรนนี้นะในกรอบนี้นะก็โอเคลุ้นขึ้นไปนะครับมากกว่าลงนะลุ้นขึ้นมากกว่าลงนะตอนนี้นะครับเนาะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัญชี Bybit ก็สามารถสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับข้างหน้านะ แล้วก็ จะได้รับฟรี 30 USDT แล้วก็จะได้รับโบนัสเทรดอีก 25 US นะครับหลังจากทำกิจกรรม Airdrop ของกลุ่ม Sniper Shot Crypto นะครับเราก็สามารถมาร่วม เทรดกันได้นะครับเนาะแล้วก็ใครอยากได้เหรียญไหนก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ